สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5501 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 55 แรงม้า เครื่องยนต์ เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมเทอร์โบชาร์จ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5501 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนนะคะ ปี 60 ค่ะ รถจดทะเบียนพฤษภาปี 60 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างรุ่น FD 203G นะคะ แล้วก็มีกาดกันกระแทกให้ ส่วนด้านหลังคันนี้ค่ะ ติดตั้งเป็นผานพวนจากตราช้างนะคะ ตัวนี้เป็นผานพวนนะคะ DH247H จากตราช้าง สภาพสวยๆนะคะ ตัวผานไถงามๆเลยค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5501 คันนี้ จดทะเบียนปี 60 นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมไถพร้อมดัน ราคาไม่แพงค่ะ 678,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ 678,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะคูโบต้า MU5501 คันนี้เครื่องยนต์แน่นๆเดิมๆนะคะ นี่เลยค่ะ จุด mark จากโรงงานอยู่ครบ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม คันนี้เป็นรถไร่สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพยางนะคะ ตัวยางเป็นยางเดิมทั้ง4เส้นนะคะ ตัวนี้นะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ ด้านท้ายงามๆเลยค่ะ นี่เลยตัว PTO สวยๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ 55 แรงจากคูโบต้าเรามีเข้าอีก1คันนะคะ MU5501 คันนี้ จดทะเบียนปี 60 นะคะ รถจดทะเบียนปี 60 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ คันนี้อยู่ที่ 320 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย 320 ชั่วโมงเท่านั้น ท่านใดที่หากันอยู่สอบถามกันได้เลยค่ะ สินค้าใหม่ของเราแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5501 คันนี้ จดทะเบียนปี 60 นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผันไถ ราคาเพียง 678,000 บาทเท่านั้น 678,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ